ให้เธอหมดเลยทั้งใจไม่หวั่นอะไรเพราะรู้ว่าเธอคือคนที่รอมานาน
นิตยสารเล่มนี้จะวางแผงปลายเดือนนี้นะฮะ แต่ว่าทางนิตยสารเนี่ยได้ก๊อปปี้คอลัมน์ในนี้เนี่ยให้กับพวกพี่ๆสื่อมวลชนไว้แล้วฮะ ที่ทรายต้องนัดพวกพี่ๆมาฟังการแถลงข่าวของทรายที่เกี่ยวกับทรายให้สัมภาษณ์นิตยสารลีลาหญิงเนี่ย ก็เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกนะฮะที่ทรายจะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับชีวิตของทรายอย่างหมดเปลือกเลยฮะ ทรายก็หวังว่าคงจะได้รับการตอบรับจากแฟนๆเป็นอย่างดีนะฮะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องรองนะครับ เรื่องที่ประชาชนอยากรู้มากสุดก็คือ เรื่องข่าวที่ว่าเขตทรายเนี่ยเป็นชู้กับแองเจล่า และแองเจล่าเนี่ยกำลังจะหย่ากับสามีจริงหรือเปล่าครับ จริงเปล่าครับ ตกลงว่าไงครับ
แอบคบกันมานานหรือยังคะ
แล้วที่แองเจล่าตั้งท้องกับเขตทรายอ่ะมีมูลแค่ไหนครับ
ตกลงว่าไงครับ จริงเปล่าครับ
หนังสือพิมพ์บางฉบับบอกว่าเขตทรายได้ย้ายเข้าไปอยู่กับเอนเจล่าแล้วจริงหรือเปล่าครับ
ตกลงว่าไงครับ
เพื่อให้เป็นการเคลียร์กันทั้งฝ่ายพี่ๆและทรายนะฮะทรายก็ได้เชิญโรเบิร์ตครับมาร่วมแถลงข่าวด้วยครับ เห็นไหมล่ะฮะว่าทรายกับโรเบิร์ตเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เพราะฉะนั้นข่าวที่ลงไปน่ะทรายจะทำอย่างข่าวที่ลงได้อย่างไรล่ะฮะ
แต่มีข่าวลือหนึ่งข่าวที่เป็นความจริง
ข่าวอะไรครับ
เออคือแองเจล่ากำลังตั้งท้องค่ะ
I'm here to tell everybody there is no problem between my wife and me. I'm the father of the baby. Thank you.
เออคือโรเบิร์ตบอกว่าไม่ต้องกังวลนะคะว่าลูกเนี่ยจะเป็นลูกของใคร เขาทำเองกับมือค่ะเอ่อก็ต้องขอบคุณพี่ๆนักข่าวนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้แองเจล่ากับโรเบิร์ตมาโดยตลอดนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามดูหนังเรื่องยอดกำพร้าของแองเจล่านะคะ
แล้วทรายก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะ ที่จะช่วยโปรโมทหนังเรื่องแรกในชีวิตของทรายให้ด้วยฮะ
แจนดูปกฉันสิ ยิ้มไม่หุบเลยอะคราวนี้นะ ได้โฆษณาหนังสือเพียบเลย เขาควรจะเพิ่มเงินเดือนให้ฉันบ้างเนาะปะ
พี่ข้าวฟ่างฮะ พี่ข้าวฟ่างจะไปไหนฮะทรายไม่ยอมนะฮะ พี่ๆนักข่าวฮะทรายอยากแนะนำให้รู้จักกับพี่ข้าวฟ่างฮะ พี่ข้าวฟ่างเนี่ยนะฮะ
นั่นแหละ
เป็นคนที่สัมภาษณ์ทรายลงหนังสือลีลาหญิงฮะ ทรายต้องขอกราบขอบคุณพี่ข้าวฟ่างมากเลยนะฮะ ทรายอยากแนะนำให้รู้จักกับแม่ๆของทรายด้วยฮะ
เธอก็เถอะไปฉันนั่งมันสิ จะเตือนให้นะคราวนี้ไปไหนมาไหนอย่าไปอยู่ใกล้ผู้หญิงมากนักนะ
ไม่เอาแล้วนะลูก เรื่องอื้อฉาวเนี่ยมันจะไม่มีอีกต่อไปแล้วนะลูก
ใช่อย่าไปพูดต่อตามเติมลูกเลย ลูกเราก็ไม่เคยเป็นนี่มันเป็นเหตุบังเอิญใช่ไหมแล้วก็ยังไงลูกก็รู้แล้วนะว่าอย่าไปเข้าใกล้ใครเดี๋ยวมีอื้อฉาวอย่างนี้เนี่ยแฟนๆก็หนีหมด
ฮะแม่ทรายน่ะก็ไม่ค่อยได้เข้าใกล้ผู้หญิงคนไหนอยู่แล้วนะฮะแต่ต่อไปเนี้ยทรายจะระวังตัวให้มากขึ้นฮะ
ยอดนี่ยิ่งกว่าในละครแล้วเนี่ย
เขตทรายเนี่ยนะรับเรื่องนี้ได้เก่งมากเลยอ่ะเหมือนมือโปรเลย
โอ้โหนี่ฟังไอตอนแรกอะนะฉันนึกว่าเขตทรายจะโดนแองเจล่าบทมังรัศมีแล้วไอตอนที่ประกาศว่าท้องอะนะใช่ไหมแต่ที่ไหนได้ดูดิสุดท้ายเขตทรายก็มีพวกแม่ๆเลยเป็นไม้เด็ด
เป็นนักแสดงได้เก่งมากๆเลยนะตีบทแตกด้วย
ฉันว่านะถ้าเกิดไอตอนเล่นหนังอะเล่นดีเท่านี้ก็คงจะดี
อ้าวพ่อแจ้น นี่พ่อแจ้นดูช่วยเล็มหญ้าให้ป้าใหม่เถอะนะเพราะว่ามันดูแล้วมันทนไม่ไหวอ่ะ
เป็ด
อะไร
ตัดหญ้าภาษาอะไรอะฮะดูที่ฝั่งนี้ยาวเนี่ยโอ้โหไม่ได้เรื่องเลย
ก็ตอนตัดนะก็ว่ามันเสมอนะครับคุณเจ๊
เถียงอีกเถียงอีก ป้าทรายครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะจัดแจงตกแต่งให้เรียบร้อยเลยนะครับ
เออดีแล้วล่ะไม่ใช่อะไรหรอกป้ากลัวว่าเดี๋ยวเกิดพ่อทรายเขากลับมาเนี่ยเขาจะไม่พอใจเอานะก็เลยต้องให้พ่อแจ้นเนี่ยมาช่วยแก้ให้ใหม่
ไม่ต้องห่วงครับ
ดูให้ด้วยล่ะ
เป็ด
อะไร
ตัดใหม่เลยนะไปเร็วไปหยิบเครื่องมือมาเร็ว
ให้ตัดใหม่หมดเลยอ่ะ
เออ
โอ้ยใครแล้วตัดคนเดียวเมื่อยหลังจะตายเลย
บนเนาะบนเนาะตัดดีๆเดี๋ยวฉันจะตกแต่งต้นไม้เองเร็ว ใช้งานเลยไม่ได้เรื่องสักอย่าง อ้าวลุงหวาน รอใครอะ
เปล่านี่
เขตซ้ายก็ไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไปเล่นคอนเสิร์ตน่ะ
โอ้นั่นน่ะดิ อ๋อ รอดิกนี่เอง
เออพี่จันพอดีเป็ดให้ผมมาช่วยตัดหญ้านะพี่ เออแล้วตัดตรงไหนแล้วเป็ด
แหมเกรงใจคุณดิดจังเลยกราฟแต่ว่านี่กรรไกรตัดหญ้าครับตรงนี้กราฟแล้วตรงนู้นได้กราฟแล้วก็ข้างหลังบ้านได้กราฟ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพึ่งหวานไปช่วยพี่ดิดเขาตัดหญ้านะ นะ
เออ ไปเลยไปทำกันเลยสองคนเกรงใจคุณดิดมากๆเลยกราฟจะลืมนะกราฟตรงนี้นะกราฟโอ้ยฝืนนะเนี่ยจะมาใช้อะเกรงใจ อุ้ยทำไมมองเป็ดอย่างนั้นล่ะกราฟเป็ดไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ
ระวังตัวให้ดีเถอะ แกก็รู้นี่ว่าพี่ชายห่วงน้องสาวเขามากนะ ถ้าเขตทรายมาเอาเรื่องอ่ะฉันไม่ช่วยด้วย
วิคุณแจ้นคุณแจ้นอย่าไปบอกคุณเขตนะครับขานั่นน่ะเขาห่วงน้องสาวเขาจะตายอ่ะโอ้เป็ดกลัวครับ
กลัวก็อย่าทำดิ
โอ้คนมันรักกันชอบกัน
ไม่ได้เอ้า ช่วยกันเราถือด้วย ถือ
เอาทิ้งตรงนี้เลย วางก่อน
ไง
ใส่ลงไป นั่นแหละ
พึ่งหวานเว้ย
จ๋า
นี่พี่ทรายเขาโทรมาแน่
อ๋อจ้าจ้า
ไปสิเออเองเนี่ย
ดีมากเยี่ยม เยี่ยม
เด็ด
ครับพี่
ใช้พี่เป็นข้ออ้างเข้ามาหาพึ่งหวานแบบนี้ไม่ดีนะ เดี๋ยวเขตทรายเขารู้เข้าอ่ะ เขาจะหาพี่พาดิดมาจีบน้องสาวถึงในบ้าน
ผมรู้ครับพี่แจ้นว่าพี่ต้องโกรธอะ แต่ผมไม่มีวิธีไหนเลยนะพี่ที่จะเข้าถึงตัวพึ่งหวานได้อะ พี่แจ้นก็รู้ไม่ใช่เหรอครับว่าที่บ้านเขาห่วงขนาดไหนอะ
ก็รู้ไงเขาหวงพี่ถึงไม่อยากจะยุ่งไง
พี่แจ้น เห็นใจผมเถอะพี่ คนนี้ผมชอบจริงๆอะ
นี่เด็ด
ครับ
ถ้าชอบเขาจริงๆอะนะก็บอกทั้งบ้านเขาสิอย่ามาทำหลบๆซ่อนๆแบบนี้มันไม่ดี
ครับพี่ ผมจะลองคุยกับพึ่งหวานเขาดู
ไอ้เป็ด
ครับกินโอเลี้ยงใช่ไหมครับอ่ะรู้เลย
ขอบใจ
เหนื่อยแล้วเดี๋ยวไปตัดต่อด้วยนะ อะไรล่ะครับโอ้ย
พอตกค่ำๆเนี่ยพึ่งหวานอาบน้ำแต่งตัวให้สวยรอพี่เลยนะแล้วพี่จะรีบตีรถกลับไปรับ
แล้วพี่สายเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่ไหนอะจ๊ะ
สมุทรสงครามนี่เองจากใกล้ๆและคืนนี้เดี๋ยวไปลอยกระทงด้วยกันดีไหม
ดีจ้ามารับพึ่งหวานแน่นะอย่าให้พึ่งหวานแต่งตัวรอเกอร์นะจ๊ะ
รับแน่ๆจ้าไม่ต้องเป็นห่วงยังไงปีนี้ได้ลอยกระทงด้วยกันแน่
จ้าพึ่งหวานจะรอนะ
ด้วยกันนะครับ
อ่ะ โอเค
พึ่งหวาน
จ๋า
คืนนี้ไปลอยกระทงกับพี่นะ เขาว่าถ้าได้ลอยกระทงด้วยกันเนี่ยเกิดมาจะได้เจอกันอีก เราไม่ต้องลอยที่ไหนไกลหรอกนะ ลอยที่สระน้ำสโมสรไง
เอ่อพึ่งคงไปด้วยไม่ได้หรอกจ้ะ
ทำไมล่ะกลัวแม่ไม่ให้ไปละสิเดี๋ยวพี่ขอแม่ให้ก็ได้
เออ แม่ไม่เกี่ยวหรอกจ้ะ แต่พึ่งมีนัดแล้วอ่ะ
เอาเหรอ
เออคือพี่ทรายเขาจะพาพึ่งไปลอยกระทงกับเขาอะจ้ะ
อ๋อ งั้นก็ไม่เป็นไรจ้ะเอาไว้ปีหน้าก็ได้อะ
จ้ะ
แต่ พี่จะรอพึ่งหวานที่สระน้ำถึงเที่ยงคืนนะ เผื่อพึ่งหวานจะเปลี่ยนใจ ไปแล้วนะ
ต้องรับผิดชอบ ต้องตอบเธอต้องบอกว่ารัก โทษฐานที่ทำให้ฉันทุกข์หนัก ทำให้ฉันรัก แล้วต้องรับผิดชอบ
ลุงล้อเดี๋ยวลุงล้อ การพวกแม่แม่ไว้เลยนะ
โอเคครับ
ไม่ต้องตกใจแม่เองลูกจะไปไหนแล้วลูกชายฮะลูกชายจะไปไหนแล้วลูกฮะ จะไปไหนลูก
ทรายทรายทรายรู้สึกไม่ค่อยสบายนะฮะทรายทรายอยากจะรีบกลับไปพักผ่อนที่บ้านนะฮะ
ไหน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 แม่ดูหน่อยลูกอุ้ยตายแล้วตัวลุมๆสงสัยจะเป็นไข้หวัดหรือเปล่าเนี่ย
ฮะทรายทรายก็คิดว่าทรายจะเป็นไข้หวัดใหญ่ฮะทรายขอตัวก่อนนะฮะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยแหมเรื่องไข้เนี่ยแม่มียา
ร่วมยาร่วมยา
โอ้โหนี่เม็ดเดียวอยู่เลยหายทันที
พอกินเข้าไปแล้วก็หายก็ดีขึ้นแล้วทีนี้เราจะไปลอยกระทงด้วยกันเดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อกระทงนะลูกนะ
ลูกเพราะว่าคืนนี้ทรายต้องลอยกระทงนะลูกต้องขอขมาพระแม่คงคาเซอร์แต่เรื่องร้ายๆทั้งปีเลยนะลูก
ใช่แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีเซอร์ไพรส์ลูก
เซอร์ไพรส์
โอ้ยไม่ต้องถามหรอกลูกเรื่องนี้ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรเพราะไอ้สิ่งเนี้ยแม่แม่กว่าจะหามาได้เลือดตาแทบกระเด็นใช่ไหมตัวเอง
ใช่ ไปลูกไปเลยนะ
แต่แต่ต้องไม่นานนะฮะแม่ฮะทรายอยากรีบกลับไปพักผ่อนที่บ้านนะฮะ
ใช่รู้นะว่าไม่สบายนะไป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 ลูกไป
คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจและลองรักดูและฉันจะทำให้รู้ ว่ารักเธอมากเท่าไร